สวัสดีผมไอแซคตอนนี้ผมติดอยู่ในดาวหิมะ และถ้าผมยังอยู่ตรงนี้คงได้มรณะ ผมเลยต้องหาที่พักไปสักระยะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อ แต่เราก็เจอสัตว์ประหลาดที่ปาพวกเราไปบนอากาศ
ไม่
แต่พวกเราก็ยังไม่ชะตาขาด พวกเราเลยใช้โอกาสนี้หนี จากนั้นก็เจอผู้รอดชีวิตที่ไม่นานก็สู่ขิต เราเลยเดินทางต่อไปเจอกับโรงงาน เลยขึ้นลิฟต์ไปแต่เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดเจ้าสิ่งมีชีวิตมันตามมา
ไอ้เหี้ยแม่งแม่นจังวะ
เราเลยเตรียมที่จะเอาชีวิตมัน แต่เจ้าสัตว์ประหลาดมันก็หนีแบบไม่คิด
ควาย
เราเลยได้เข้าไปเจอผู้รอดชีวิต แต่แล้วเราก็โดนโจมตีจากผู้ไม่เป็นมิตร แล้วมันก็ส่งทหารลงมา เราเลยต้องฝ่าพวกมันไป เพื่อไปหาที่หลบภัย ตอนนี้เราได้เจอกับซากสัตว์ประหลาดที่ถูกแช่แข็งอยู่ จากนั้นเพื่อนเราก็ขอให้พวกเราลงไปในตัวสัตว์ประหลาด เราเลยไปละลายสัตว์ประหลาดแล้วเข้าไปในตัวของมัน ระหว่างที่อยู่ด้านในเราก็ต้องกำจัดก้อนเหลืองๆไปด้วย แต่อยู่ดีๆผมก็เห็นภาพหลอน
เออคงเคง
ผมเลยรีบออกไปก่อน แต่พอมาถึงที่ปลอดภัยเพื่อนเราอีกคนก็ไม่ยอมเปิดประตูเลยลำบากกูอีกแล้ว พวกเราเลยรีบตามไปดูเพื่อนแต่ก็โดนศัตรูดักโจมตี แต่สิ่งที่น่ากลัวคือแม้แต่ศัตรูก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองไม่มีหัว แล้วพี่แว่นนี้ก็บอกว่าเพื่อนเรามันทรยศ แล้วเขาก็จะทรยศเพื่อนเราต่อ เราเลยขัดขืนพวกมัน แต่แล้วสัตว์ประหลาดมันก็หลุดจากการแช่แข็ง
Come on! You fucking kidding me?
มันก็เลยดูดพวกเราเข้าไป โชคดีที่ไม่เป็นอะไรแต่เจ้าสัตว์ประหลาดคงจะต้องบรรลัยแน่ เราเลยทำลายมันจากภายใน มันเลยคายพวกเราออกมาในที่ปลอดภัย แล้วมันก็จากไป จากนั้นไอ้คนทรยศก็มาด่าพวกเราผมเลยทำให้เขาหุบปากไปตลอดกาล
ยิงแม่งนี่สัตว์เออเหี้ย
ผมก็เลยเดินทางไปเจอผู้รอดชีวิตแล้วก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมด จากนั้นเราก็ไปปีนเขาเพื่อไปเอาลิฟต์มารับทุกคน แต่มีคนบ่นแล้วไม่รีบออกจากลิฟต์สัตว์ประหลาดก็เลยโผล่มาจะเอาชีวิต เราเลยตัดสายลิฟต์แบบไม่คิด แต่สัตว์ประหลาดก็เอาพวกเราหล่นลงไปด้วย
อ๋อเรื่องมันชมกูอยู่ใช่ไหม <laughs> อ่ะเอาลงมาด้วยนะ <laughs> ลงมาด้วยกันเลยมึงอะ